สวัสดีจ้าวันนี้ลูกไผ่จะพามากิน
บอกเสียง
หมึกจ้า
เธอปิดเสียงก่อนได้ไหม
ไม่ได้
มันแสกมันแสกเข้ามาไหม
หมึกสดๆจ้ะ
บอกไว้นะ
เขาเรียนจ้ะ แซลมอน
กล่องด้วยเวลาดูกล่อง
แซ่บ ผักกรอบๆจ้ะ นี่จ้ะปลาหมึกกล้วย เป็นหลอกหนังเหรอ แบบไร ผักถึงเพื่อจ้ะ แซ่บ แซลมอน หวานจ้ะสุดยอด แซ่บ ม้วนผักใส่หลายๆจ้ะ อืม เผ็ดอยู่ <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง กัดผักใส่มันจะบ่เผ็ด เด้งๆยั่วๆ ครับ สองตอนเลยจ้ะ คนคนคน หวาน เนื้อแซลมอนหวานหวานจ้ะ แซ่บเนื้อเด้งเด้ง กินสุกมันจะบ่แซ่บจ้ะกินดิบมันจะแซ่บ กินสด ครับ ไปซื้อปลาหมึกมาโลนึงจ้ะ ไปกวด เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยงจ้ะ ก็เล่น อืม แซ่บหลายหวานหวาน แซลมอน สำหรับคืนนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า